สุสานศพไร้ญาติมูลนิธิโพธิภาวนาสงเคราะห์จังหวัดสระบุรี คือสถานที่เก็บรักษาศพที่ยังตามหาญาติไม่พบ เวลานี้มีจำนวนมากกว่า สองร้อย ร่าง
มีอยู่ครั้งหนึ่ง ผมมาทำ
ล็อกที่ สองร้อยยี่สิบสอง คือผู้เสียชีวิตรายล่าสุดที่ถูกส่งมาที่นี่ เป็นหญิงวัย หกสิบ ปี เจ้าหน้าที่มูลนิธิกู้ภัยที่นำร่างของเธอออกมาเล่าว่า เธออาศัยอยู่กับสามีภายในหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งในกรุงเทพ แต่หลังจากสามีของเธอเสียชีวิตลง เธอต้องอาศัยอยู่เพียงลำพังนานหลายปี ก่อนที่จะตามสามีไปอย่างเงียบๆ โดยที่ไม่มีใครสังเกต กระทั่งผ่านไปนานถึงสามวัน
ก็ภาวนานะคุณป้านะ ขอให้ ติดต่อลูกได้นะ ทางตำรวจเขากำลังดำเนินการให้นะป้า
จนถึงเวลานี้
ขอให้ป้า
ตำรวจยังตามหาญาติไม่พบ
ได้ ได้เจอลูกอย่างน้อยให้ลูกมา
รวมถึงไม่มีใครติดต่อตามหาตัวเธอด้วยเช่นกัน
มาไหว้ป้า ครั้งหนึ่งก็ยังดีนะ เคสนี้ก็คือสามีเขาซึ่งก็เสียชีวิตไปก่อน
ภาวนานะขอเป็นกำลังใจให้
แล้วก็เหลือเขาซึ่งลูกเองก็ไปอยู่ต่างประเทศ เสร็จแล้วก็ติดต่อไม่ได้ ลูกก็ยังไม่รู้ว่าทางนี้เป็นยังไงอะไรลักษณะนี้ผมว่าเขาคิดถึงลูกนะ คนเราบ้านปลายชีวิตเนี่ย คิดถึงลูก อยากให้ลูกมาดูแลอย่างน้อยโทรศัพท์มาก็ยังดีมาบอกมาโทรมาหาอะไรก็ยังดี แต่พอถึงมันไม่มีการโทรไม่ได้ติดต่อมาเลยเนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าแล้วก็น่าเห็นใจมากสะเทือนใจครับสะเทือนใจ
ภายในเวลา สี่ ปี มีศพของผู้สูงอายุไร้ญาติถูกส่งมาที่สุสานแห่งนี้มากกว่า สิบสี่ ร่าง เมื่อครบกำหนด แปดถึงสิบ ปี มูลนิธิร่วมกันจัดพิธีล้างป่าช้าเพื่ออุทิศส่วนกุศล แต่ท่ามกลางคนนับพัน ก็อาจไม่มีญาติของพวกเขาได้มาร่วมส่งวิญญาณเป็นครั้งสุดท้าย แนวโน้มสังคมสูงวัยโดดเดี่ยว ทำให้รองประธานมูลนิธิโพธิภาวนาสงเคราะห์กังวลทั้งในด้านของคนที่ดูแลพื้นที่ และสภาพสังคมที่กำลังเปลี่ยนไป หากยังไม่มีนโยบายรองรับคนในกลุ่มนี้
ในอนาคตข้างหน้าผมมองว่า มันเหมือนจะโดดเดี่ยวมากขึ้นเรื่อยขึ้นเรื่อยๆเป็นความรู้สึกที่มันเหมือนกับว่าโรคซึมเศร้าอ่ะโรคซึมเศร้าอยู่ตัวคนเดียวอยากอยู่คนเดียวลักษณะนั้นน่ะมันก็จะมันผมว่ามันจะมากขึ้นนะมันจะมากขึ้นแล้วก็เสียชีวิตโดยที่ว่า ไม่มีญาติพี่น้องรู้เลยแล้วก็อยู่อยู่บ้านคนเดียวแล้วก็ไม่มีใครรู้แล้วก็บางทีก็อาจจะ ร่อนเร่พเนจรไป ไปตามเรื่อยแล้วก็ ยังไงก็ไปเสียชีวิตเอาก็ไม่แล้วก็มันก็สืบไม่ได้ว่าเขาเป็นใครอะไรยังไงก็เนี่ยในอนาคตข้างหน้าผมว่า ผู้สูงอายุน่าเป็นห่วงครับ